ผมได้เจอกับรอยเท้าของสัตว์นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเก้งนะทุกคนดูดิ นี่ดูดิ นี่นะครับผมบริเวณนี้เนี่ยเพื่อนพูดบอกว่าผมเนี่ยต้องคอยระวังนะมันจะมีสลิงของพันป่าเนี่ยที่มาดักไว้นะเราเดินแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องคอยดูด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยผมดิดนะครับซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับเป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยทุกคนผมเนี่ยจะพาทุกท่านเนี่ยไปอีกหนึ่งจุดนะซึ่งผมเนี่ยเคยมาหนึ่งครั้งแล้วนะแล้วก็จุดตรงนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเดินทางไปไม่ถูกนะผมเลยต้องพากับคนสถานที่มาด้วยนะครับผมนี่เพื่อนพุทธเลยนะครับ
สวัสดีครับพุทธนะครับ
ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ได้มากันแค่2คนนะครับมากับพี่หนุ่มอีกเช่นเคยนะครับผม
สวัสดีครับผมก็หายไปหลายวันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เดินทางเข้าป่าแบบนี้หลายๆคนมานานแล้วนะครับ
ใช่ ครับก็วันนี้จุดที่ผมเนี่ยคิดว่าผมจะไปนะครับผมมันเป็นบรรยากาศที่ สวยมากเลยนะแล้วก็เป็นช่วงที่ฝนตกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมเนี่ยอยากเข้าไปตรงนั้นด้วยนะครับผมระหว่างทางที่เราเนี่ยเดินมานะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น นี่นะครับร่องรอยของหมูป่านะที่มาหากินบริเวณใกล้ๆเลยนะทุกคนดูดิ โหมันขุดหลุมแบบอย่างลึกเลยนะเพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นต้นมะกอกอยู่ใกล้ๆนะทุกคนนี่มันมีเม็ดที่มีสัตว์เนี่ยมากินนะครับเหลือขายออกเหลือแต่เม็ดอย่างเดียวเลยครับดูแล้วก็จุดเยอะมากเลยนะ ก็หนทางเนี่ยที่เราต้องเดินไปเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะ
ใช่
เราต้องเดินอ้อมเลาะเขาตรงนี้ไปนะมันจะอยู่บนยอดเขาฝั่งนู้นเลยนะครับผม
ยอดเขาสูงสุดเลย
ใช่ใช่แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเป็นมุมที่แบบสามารถมองวิวแบบทิวทัศน์ได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะพุทธนะ
จะ ใช่ ใช่มันจะเป็นไม้ป่าเต็งรังครอบคลุมทั่วไปหมดเลย
ใช่ ก็โซนตรงนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็น โซนป่าไผ่นะครับช่วงข้างล่างนะทุกคนแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเป็นพวกดงป่าเต็งทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยเพื่อนพุทธบอกว่าฝนตกค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะเสียดายนะเมื่อวานเนี่ยไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศตรงนั้นให้ทุกท่านได้ดูนะครับก็เลยมาลุ้นเอาในวันนี้นะครับผมถ้ามีฝนตกเนี่ยก็เป็นอีกภาพบรรยากาศที่สวยงามเลยครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นต้นปอนะครับทุกคนนี่ทุกคน อาจจะเคยเห็นในคลิปเก่าๆของผมนะครับหรือว่าผมเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นต้นเชือกนะครับซึ่ง เขาเรียกว่าเปลือกข้างในนะพี่หนุ่มนะเขาจะเอามาเป็นเชือกนะก็คนที่อยู่ในป่าเนี่ยเวลาลากจูงอะไรเนี่ยเขาก็จะใช้เนี่ยแหละครับต้นปอต้นนี้เลยนะครับนี่
ครับผม
ลอกเปลือก
เดี๋ยวสาธิตให้ดูไหมพี่หนุ่มเขาใช้กันยังไง
แต่ที่ เขาต้องลอกเปลือกออกมาก่อนแป๊บนึงนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้พี่หนุ่มสาธิตนี่
เขาต้องลอกเปลือกออกมาก่อน แล้วก็เอาเปลือกไปทุบนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็แกะเอาแต่เยื่อที่มันแข็งๆนะครับ แกะเอาเปลือกนอกออก
อ่า
มันจะมีเยื่อหลายชั้น
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
ที่หนาเปลือกมัน
ประมาณ 3ชั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ประมาณ
อ่า
ก็ใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับผม
ใช่ครับก็
ก็คนเมื่อก่อนเขาไม่มีเชือกหรอก
ใช่
ใช่
เขาก็ใช้วัสดุธรรมชาตินี่แหละ
ครับผม จริงๆเขาต้องเลาะ
พี่เอา นี่ข้างบนลงข้างล่างเลย
จากข้างบนใช่ไหม โอเค
อืม นี่ ก็ ดึงเอาเลย
เราลอกแค่ดึงได้พอ
ใช่ครับ ไอ้พวกนี้คือมันไม่ตายนะทุกคนเดี๋ยวมันก็สร้างเปลือกมาใหม่นะครับ
ใช่ครับ ไม่ตาย
นี่ นี่
ทีเนี้ย เราก็เอาไปทุบนะครับเอาไปทุบกับต้นไม้ก็ได้กับหินก็ได้นะครับ
ใช่ แต่ไม่ต้องทุบก็ได้พี่หนุ่มเอาบางๆมาออกมา
เราต้องทุบเสร็จเราก็ต้องสมมุติว่าทุบแล้วนะสมมติไปก่อน
ดู ใช่
ทุบเสร็จเราก็ลอกถ้าไม่ทุบเนี่ยมันจะลอกยากหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มันต้องทุบให้ฟู
ใช่ใช่
มันต้องทุบให้ เปลือกชั้นนอกกับชั้นในเนี่ยแยกออกจากกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแกะ
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ทุบเนี่ยมันจะแกะยากมาก
มันจะแก้ยากหน่อย
ครับ
นี่เขาจะใช้เปลือกนี้เลยครับเชือกดีๆเลยนะครับผมถ้าคนถักเป็นเหมือนพ่อผมเนี่ยเขาจะถักเป็นเชือกเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเอาไว้จูงวัวจูงควายสบายเลยนะครับทุกคนนี่เป็นเปลือกแบบนี้เลยนะครับผมสามารถถักได้ หลายอย่างเลยนะ
ครับ
แล้วแต่คนถนัดกันนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม
นี่ครับ
เราไปตากแห้งเนี่ยมันจะกรอบนะครับแต่ว่า
ใช่ โดนน้ำ
ถ้าเราไปแช่น้ำมันจะเหนียวเหมือนเดิมนะครับ
ปั๊บเนี่ย เหนียวเลยเนี่ยทุกคนคือ อย่างดีเลยนะครับผม
ใช่
โอเคครับเราก็โม้กันมากพอแล้วระหว่างนั้นเรารีบเดินทางกันก่อนเลยดีกว่านะครับเพราะหนทางอีกยาวไกลมากเลยนะ
ก่อนที่ฝนจะตก
ใช่ครับ
<laughs>
โอ้ยหลบนะระวังระวัง เฮ้ยระวังนะพี่ สามตัวเลย โอ้ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยขึ้นบนหน้าผาทุกคนคือสูงมากเลยนะนี่
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตีนเขาเราต้องปีนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกคนคือเป้าหมายเราเนี่ยอีกยาวไกลนะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมได้มาเจอกับ ต้นไม้แห้งนะมันเป็นโพรงเลยนะขนาดใหญ่เลยนะทุกคนคือ จุดนี้เนี่ยมันเหมือนมี สัตว์เนี่ยมากิน ลูกไม้ไว้นะแล้วก็มาขายทิ้งไว้เต็มไปหมดเลยนะ
อันนี้มันเล่นมะกอกเกลื่อน
มากอบเกลือนนะครับทุกคนดูดิเต็มเลย โหมันอยู่ใต้โพรงเลยนะ
ให้เป็นหนู
นี่ทุกคนเยอะมาก อยู่ข้างในเป็นกองเลยนะกองมาหึมาเลยนะ พี่หนุ่มบอกว่าน่าจะเป็นหนูนะ
ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าข้างในเนี่ยน่าจะเป็นที่พักของหนูนะ
ใช่
เต็มไปหมดเลยนะพี่หนุ่มนะ
ครับผมเนี่ยดูรอยแทะของเขาเขาจะกินเฉพาะเม็ดในนะครับ
ใช่
ส่วนเปลือกเนี่ยเขาจะทิ้งเอาไว้
ดูดิ
นี่หน้าตาลูกมัน
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวพามาดูมะกอกเกลื่อนเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลย
นี่มะกอกเกลื่อน ครับ
สามารถกินได้จริงๆนะทุกคนไม่ใช่ว่าแค่สัตว์นะคนก็กินได้นะ
กินได้
ประมาณนี้
รสชาติมันจะเหมือนมะกอกป่า
ใช่
ครับผม
คือมันจะมีความเขาเรียกว่าฝาดใช่ไหมพี่นุ่ม
ใช่ฝา
ฝาด
ดแอบเปรี้ยวนิดๆนะครับ
ใช่แต่เวลาเรากินเข้าไปปั๊บอะ น้ำลายเราอะนะจะหวานหวานใช่ใช่ประมาณนั้นนะทุกคนนี่
มันจะหวานใช่
คือโพรงนี้นะครับ ก็เข้าป่ามาตั้งนานนะเพิ่งเคยเห็นนะครับเวลามีพวกล้างหนูอะไรมันมากิน ลูกไม้เนี่ยมันก็มาขายทิ้งแบบนี้นะ ไปเดินทางกันต่อดีกว่า เราต้องปีนขึ้นตรงนี้อีกนะครับผมบอกเลยว่าเหนื่อยมากแล้วก็หนทางยังอีกยาวไกลนะ ต้องรอลุ้นว่าวันนี้จะมีฝนหรือเปล่านะ
ผมมองได้ไกลมากนะ
ไกลพี่ ซับซ้อนไปหมดเลยนะ
เอ็นเหมือนคือทัว สวย คือทู โอ้แดง
โอ้ยหลบ
โอ้โหแข็งไหมแรงด้วย
แข็งดิ ตอนเนี้ยโป๊กเลยอะ เพื่อเอาเลื่อยมาหน่อยดิ เป็นเลื่อยขัดเป็นท่อนๆเป็น ระวังนะ ดีไปอย่างไม่ต้องไปหาไก่ไหมแกนอยู่แค่นี้
ใช่
โอ้โห
แข็งไม่ทำย่างเนื้อโคตรเหมาะเลยอ่ะ
โอ้ความ ใช่ปะ
ใช่
และแล้วนะครับพวกเราทั้ง3คนก็เดินมาถึงจุดที่คิดว่าจะแคมป์แล้วนะครับผมก็จุดตรงนี้เนี่ยผมเคยบอกกับเพื่อนพุนแล้วนะครับ หนหนึ่งนะว่าผมเนี่ยอยากมาแคมป์มากเลยนะครับผมซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมได้มากับเพื่อนพุนเนี่ยผมมาหาผักหวานป่ากันนะครับทุกคนคือตรงนี้เนี่ย
ใช่มากับสอเต้ด้วย
จะเป็นดงผักหวานป่าล้วนๆเลยนะท่ามกลางป่าเต็งลางเลยนะครับผม ก็สภาพอากาศในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าฝนตกเนี่ยทุกคนลองดูจุดนี้เดถ้าฝนตกขึ้นมาจริงๆเนี่ยเป็นจุดที่สวยมากเลยนะเพราะมันเห็นหุบเขาค่อนข้างที่จะกว้างเลยอาจจะมีทะเลหมอกให้พวกเราดูในวันนี้ก็ได้นะต้องรออีกอย่างต้องรอนะครับทุกคนให้ฝนตกกันก่อนนะครับผมซึ่งมันดูแบบทิวทัศน์ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวพวกเราทั้ง3คนก็จะแบ่งหน้าที่กันแล้วนะครับผมเนี่ยได้ไปหา ฟืนได้กองหนึ่งแล้วเราก็จะเดินลาดตระเวนแถวๆนี้นะเผื่ออาจมีผักหวานเนี่ยลงเหลือให้เราลวกจิ้มกินนะแต่ หน่อไม้เนี่ย น่าจะนะทุกคนคือน่าจะมีแน่นอนนะครับเพราะหน่อไม้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบบทุกที่นะทุกคนคือบางจุดเนี่ยมันอยู่บนยอดเขาใช่ไหมเวลาฝนตกเนี่ยมันอาจจะ ลงไม่ทั่วถึงนะไม่เหมือนที่อยู่ตามริมห้วยหรือว่าเส้นทางน้ำเก่านะพวกนี้เนี่ย
ความชื้นมันเข้าไม่ถึง
ใช่พวกนี้เนี่ยหน่อมันจะขึ้นดีมากนะครับถ้าบนยอดเขาแบบนี้ก็ต้องสุ่มหากันนะครับเดี๋ยวยังไงก็ลงไปข้างล่างนี้นะครับเพราะมันมีกอไผ่ลวกหลายต้นอยู่เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปข้างล่างไปหาดูกันก่อนนะครับผม นี่นะครับทุกคนคือผมเนี่ยได้มาเจอกับต้นผักหวานแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็จะหากินค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะทุกคนเราเนี่ยก็ต้องสุ่มดูนะครับบางต้นเนี่ยก็มีต้นอ่อนๆนะแต่มันถือว่าไม่อ่อนมากนะทุกคนดูดิมันก็เริ่มจะเขียวเข้มแล้วนะแต่มันก็ยังกินได้อยู่นะครับนี่ ก็เอาเท่าที่ได้นะทุกคน นี่ครับผมนี่ ก็ยอดก็ยังสวยอยู่นะครับผม ใบมันจะใหญ่ๆหน่อยนะ นี่ครับทุกคนนี่ต้นผักหวาน โอ้ลมแรงเว้ย เฮ้ยพี่โดมฝนตกแล้วเว้ย ต้องไปช่วยกลางไปชิดกันเปล่า นี่ครับทุกคนนะผมบอกเลยว่าบริเวณฝั่งนี้เนี่ย หาไผ่ลวกยากมากเลยนะทุกคนหาแทบไม่เจอเลยนะแต่ระหว่างนั้นเนี่ยผมได้เจอกับรอยเท้าของสัตว์นะผมคิดว่าน่าจะเป็น เก้งนะทุกคนดูดิ นี่รอยเหยียบของมันนะไม่ไหม้เลยนะทุกคน ดูดินี่ น่าจะมันขึ้นมาทางนี้นะครับทุกคน ดูดิรอยเท้าแบบไม่ไหม้เลยนะ นี่คนเจอ อย่างชัดเลยนะนี่เป็นร่องรอยนะครับผม ดูดิ นี่นะครับผม ขึ้นมาฝั่งนี้นะซึ่งในเขตบริเวณนี้เนี่ยเพื่อนพูดบอกว่าผมเนี่ยต้องคอยระวังนะมันจะมีสลิงของพันป่าเนี่ยที่มาดักไว้นะเราเดินแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องคอยดูด้วยนะครับผม โอเคยังไงผมก็จะลองเดินขึ้นไปหาไผ่ลวกประมาณนี้นะครับถ้าไม่เจอผมก็จะขึ้นไปแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ผักหวานมา1กำมือนะทุกคนก็พอได้ลวกแล้วนะครับผมไปยังไงเดี๋ยวเรา ไปหาข้างบนกันก่อนดีกว่านะครับผม
นะ มาตรงนี้เลยเหรอ ตอนนี้นะครับทุกคน ไม่อยากเกิดเป็นคน อืม
ในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าลมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับผมในการที่เราเนี่ยกางไฟชีตนะครับทุกคนเจอจะสังเกตเห็นได้ตลอดเลยนะครับว่าไฟชีตเนี่ยมันกระเพื่อมเนี่ยหนักขนาดไหนนะซึ่งสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะไม่มีฝนแล้วนะในวันนี้เนี่ยพอท้องฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะในยามค่ำคืนนะแต่อากาศแบบนี้แล้วก็ลมแรงแบบนี้เนี่ยดึกๆมาเนี่ยหนาวแน่นอนนะครับ
ใช่ โลก เดาทางไม่ถูกอะเพื่อนบางทีมันก็โผล่มาดึกๆดื้อๆเลยฝนนะ
ฮะ ใช่ แต่บอกเลยว่านั่งแบบนี้นะทุกคนเริ่มจะหนาวแล้วแล้วก็กองไฟเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะจุดตรงนู้นนะตรงที่มีไฟชีตของพวกเราเลยนะแต่สภาพลมแบบนี้เนี่ยน่าจะจุดไม่ได้นะก็เลยมาจุดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็รอติดตามดูนะครับวันนี้เนี่ยเพื่อนพุทธของผมอีกเช่นเคยนะจะทำกับข้าวอะไรผมเนี่ยทานนะครับผมวันนี้เนี่ยเพื่อนพุทธบอกว่าจัดเต็มเลยนะเพื่อนนะ
จะเต็มระบบ
เต็มอีกแล้วนะ
เออ เต็มระบบไอ้ยระบบ
<laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็มาดูกันนะว่าเพื่อนพุทธเนี่ยจะทำกับข้าวอะไรกินนะครับ ลวกเฉยๆนะเพื่อน
อืม ลวกพอสุกแล้ว
ส่วนกับข้าวของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะทานข้าวก่อนที่จะมืดนะครับมันจะได้เก็บบรรยากาศที่สวยมากเลยนะครับผมมาดูวันนี้นะครับที่เพื่อนพุทธเนี่ยทำเมนูครับมีอะไรบ้างนะครับผมนี่นะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเมนูอาจจะมีไม่เยอะนะแต่ก็ เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับนี่แกงผัดเผ็ดไก่นะครับใส่ฟักทองด้วยนะครับผมนี่สีสันแบบน่าทานมากเลยนะ
ใส่ฟักทอง เครื่องสมุนไพรอัดแน่นอ่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้เป็น
ครับ
ผักหวานที่ผมเนี่ยไปหามาแล้วก็ลวกด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแกงของ พี่หนุ่มนะครับเป็นอะไรพี่หนุ่มเนี่ย
แกงไก่ใส่แกงไก่ไอ้อะไรนะ
แกงไก่หน่อไม้
อ่าใช่
แล้วก็อันนี้น้ำพริกที่เพื่อนพุทธเนี่ยนำมานะครับผมนี่
ครับ
พริกกะเหรี่ยงนะทุกคนนี่สามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะครับซึ่งไม่มีสารกันบูดแต่อย่างใดนะ
ใช่ครับ ไม่ ขึ้นราไม่บูดไม่เสีย
ใช่ไม่ขึ้นราด้วยนะครับสามารถกินได้นานมากนะถ้าเราเก็บแบบที่ดีๆเนี่ยอาจจะได้เป็นถึง
ครับ
2-3 เดือนได้นะพุทธนะ
ใช่เพื่อนใช่
คือรสชาติมันเนี่ยถ้าใครต้องการเปรี้ยวก็ใส่แค่น้ำตา
ใส่มะนาว
มะนาวเฉยๆนะหวานก็ใส่น้ำตาลนะแค่นี้นะครับ
ใช่ครับ ผสม
ก็สามารถทานได้แล้วนะโอเคครับมาทานข้าวพร้อมกับพวกเราทั้ง3คนเลยนะครับในบรรยากาศป่าเต็ง
เกี่ยวปะ
พอดี
พอดีเยอะ ไผ่หนามปะ
ใช่
เปรี้ยวมากไม่ค่อยหวาน
ไผ่หนามนี่ดองเข้ามาแล้ว
มันต้องแช่น้ำเกลือก่อนคืนนึง แล้วมันถึงจะมาลองได้
ผักหวานมันสมชื่อนะมันก็หวานจริงอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ยิงผัดยิงหวาน
อืม
ผัดกับน้ำมัน น้ำพริกนี่ตำเองอ่ะพี่หนุ่ม
ใช่
อืม ปลาร้าป่ะ
หน่อไม้เปรี้ยวแบบนี้พอดีนะพี่ แต่มันเปรี้ยวกว่านี้ไม่อร่อยอ่ะอันนี้เปรี้ยวพอดีอ่ะ
ใช่ใช่ เผ็ดปะเผ็ดน้ำพริก
เดี๋ยวชุดมัน เฟิร์สมีเสื้อป่ะเฟิร์ส
นี่เช้า ไม่มีว่ะ
เอาป่ะ พี่หนุ่มมีป่ะ
มี เกงมีครบแล้วมีสบู่มีหมด
อาบน้ำก่อน
อาบน้ำไหมพี่ เนี่ยน้ำอยู่ในกระเป๋าเสื้อ นี่บอมทะลึ่งเหรอ
อ่านน้ำเก่งอ่าน3 คนนะก็พอนะสุดยอด
คนละฝา น่าจะเปียกแหละ ฟ้าแลบไกลๆเลยพี่หนุ่ม
ฝนตกไหนไม่รู้ไม่รู้
หลังจากที่เราทั้ง3คนเนี่ยทานข้าวเสร็จนะครับทุกคนก็ได้มาประจำการอยู่ในเปแล้วนะครับผมก็จุดที่เราเนี่ยผูกเปตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นทางของลมด้วยนะครับลมเนี่ยพัดค่อนข้างที่จะแรงนะสังเกตดูง่ายๆเลยไกลไฟชีตของพวกเราเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมก็ลมไม่แน่เนี่ยอาจจะหนักกว่านี้เนี่ยไฟชีตของเราเนี่ยผมเสี่ยวอย่างเดียวนะคือ ตรงจุดที่เราเนี่ยมัดกับเชือกไว้นะกลัวมันจะขาดอย่างเดียวแล้วพี่หนุ่มนะ
ผมจะหลุดมันจะขาดครับ
ใช่กลัวมันจะหลุดมันจะขาดแล้วก็ถ้ามีฝนในดึกๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าน่าจะเอาฝนไม่อยู่นะครับ
ครับ
ถ้าแบบเรานอนอยู่เฉยๆเนี่ยผมว่ายังไงก็เอาฝนอยู่ได้กลัวฝนจะสาดมานะถ้าสาดเนี่ยคาดว่าน่าจะเปียกเลยนะ
เปียกครับผม
เปียกเนี่ยอาจจะมีแต่เราก็ยังมีชุดสำรองไว้นะครับผมต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเพื่อนพุทธเนี่ยทำกับข้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยเลยนะครับผม
ครับ ได้
อีกอย่างเนี่ยเราเดินทางขึ้นมานี่เหนื่อยนะเรามีกับข้าวกินแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเข้ากันมากแล้วก็อร่อยมากเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับผมก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะในบรรยากาศริมหน้าผาตรงนี้ไม่รู้ว่ายามเช้าเนี่ยอากาศจะงดงามขนาดไหนนะครับเราก็มาลุ้นพร้อมกับพวกเราทั้ง3คนเลยนะครับในค่ำคืนนี้ก็ขอตัวพักผ่อนกันเลยนะครับฝันดีทุกท่านเลยนะครับฝันดีครับ เช้านี้เนี่ยเราก็ตื่นกันแต่เช้าเลยนะทุกคนมาก่อไฟแล้วก็ต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟในบรรยากาศริมหน้าผาตรงนั้นเลยบอกเลยเมื่อคืนเนี่ยอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวแล้วก็มีลมเนี่ยพัดแบบตลอดเลยนะแล้วก็ลมเนี่ยแรงมากเลยนะเสียดายอย่างเดียวนะทุกคนคือไม่มีฝนนะถ้ามีฝนเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับผมก็วันนี้เนี่ยพาทุกท่านเนี่ยมาชมบรรยากาศภาพใหม่ๆมั่งนะครับแล้วก็บรรยากาศใหม่ๆในริมหน้าผาป่าเต็งนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่ผมเนี่ยได้เข้ามานอนตรงนี้เลยนะครับผมโอเคครับยังไงก็เราจะเดินทางออกจากป่าแห่งนี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเราทั้ง3คนด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะเราก็รอติดตามดูได้ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้ง3คนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอทุกคนมาติดตามดูได้สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ